เปิดบ้านแบมแบมกันพิมุกที่เกาหลี ดูหรูเรียบโก้มีสไตล์ เป็นครั้งแรกกับการเปิดบ้านของแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือว่าแบมแบมGOT7ในเกาหลี งานนี้เจ้าตัวถึงกับเขินเลยทีเดียว ซึ่งดีไซน์และของตกแต่งต่างๆของแบมแบมบอกเลยว่าหรูหราเทียบโรงแรมเลยทีเดียว เป็นการประเดิมช่อง YouTube ของตนเอง ด้วยการพามาทัวร์บ้านพักที่เกาหลีสำหรับแบมแบมกันพิมุกภูวกุล หรือว่าแบมแบมGOT7เด็กไทยหนึ่งเดียวของวงที่เป็นที่รู้จักระดับโลก แน่นอนว่าหลายคนคงอยากรู้ว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนของแบมแบมนั้นเป็นอย่างไร โดยเฉพาะที่พักอาศัยจะหรูหราขนาดไหน ซึ่งในเทปรายการเปิดบ้านของแบมแบมก็จะมีให้เห็นกันแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ซึ่งนั่นทำให้แฟนๆได้เห็นมุมอีกด้านของแบมแบมนั่นเอง ซึ่งก็เริ่มรายการด้วยการถ่ายที่ประตูหน้าบ้านของแบมแบม ซึ่งแค่ประตูเข้าบ้านดีไซน์ก็น่าสนใจแล้ว จากนั้นแบมแบมก็ออกมาต้อนรับทีมงาน พอเข้าไปในโซนบ้านก็แยกชัดเจนสำหรับโซนวางรองเท้าก่อนเข้าตัวบ้านหลัก แบมแบมบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เปิดบ้าน จึงรู้สึกเกรงเข้ามาในบ้านจะเจอโซนรับแขกที่เป็นชุดโซฟา ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าชุดรับแขกใกล้เคียงกับโรงแรมเลย มาพร้อมน้ำหอมปรับอากาศภายในห้อง โถงนี้ด้วยความกว้างเป็นห้องหลัก จึงสามารถเดินไปส่วนต่างๆได้ ผนังก็มีการประดับด้วยภาพวาด พรม โต๊ะหินอ่อนก็ตั้งใจเลือกด้วยตัวเอง มีความวับวาม ตู้ชั้นวางทีวีก็ออกแบบร่วมกับดีไซเนอร์ มีตู้ไว้ใส่เครื่องดื่ม โดยแบมแบมได้เล่าต่อว่าจุดเด่นของบ้านคือ เครื่องทำความชื้น ซึ่งจะให้เห็นความพลิ้วไหวคล้ายๆกับไฟกำลังลุกโชน และสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย ส่วนครัวจะไม่มีอะไรมากมายที่วางอยู่ จะมีแค่น้ำดื่มที่ตั้งใจตกแต่ง เครื่องดื่มจริงๆ อยู่ในตู้เย็น ที่ครัวมีเครื่องระบายอากาศแบบออโต้ด้วย แต่ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ เครื่องนี้ทำให้อยู่ในระนาบเดียวกับพื้นเคาน์เตอร์ครัว จึงดูกลืนไปด้วยกัน จะใช้ก็เพียงสัมผัส และสิ่งหนึ่งที่แบมแบมภูมิใจในบ้านของตนเอง คือความสะอาดที่จะดูแลเรื่องนี้อยู่เสมอๆ
และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวใน K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ